มีใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรากลัวคนอื่นมองไม่ดีนะคะ กลัวคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์นะคะ กลัวคนอื่นว่า ถ้าใครมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ ให้รู้ไว้เลยค่ะว่า คุณกลัวคำพูดของคนอื่น กลัวปากของคนอื่น เราปล่อยให้คนอื่นนะคะมามีอิทธิพลนะคะกับชีวิตของเราเนี่ยมากจนเกินไป แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ วิธีการแก้ไขเลยนะคะ ให้เรามองเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ อ่ะยกตัวอย่างเลยนะคะ ใครเคยลงสตอรี่บ้างนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยนะคะ ให้ไปลงเลยไม่ว่าจะใน เฟซบุ๊ก นะคะ ใน ไอ จี เมื่อคุณลงไปแล้วนะคะ คุณจะรู้เลยค่ะว่าจะมีคนดูมากกว่าคนที่กดหัวใจให้คุณเสมอ นั่นแหละค่ะ มันจึงหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะคะ มันไม่ได้ถูกใจทุกคน ในทางกลับกันค่ะ เวลาที่คนอื่นลงสตอรี่เหมือนกัน เราก็ไม่ได้ไปกดหัวใจให้ทุกคน เราก็ไม่ได้ไปดูของทุกคน มันก็เหมือนกันค่ะว่าคนอื่นก็ไม่ได้ทำให้เราถูกใจไปสักทุกอย่างเหมือนกัน อ่ะ ให้มองเรื่องนี้นะคะ ให้เป็นเรื่องปกติ มองโลกในแง่ดีบ้าง อืม แล้วเราจะผ่านไปได้ค่ะ